วันนี้เราก็อยู่ที่สวนกันครับ เราจะมาเอาใบตองกล้วยแล้วก็หัวปลีเข้าบ้านกันครับ ตรงนี้มีใบตองสองหอบ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กองที่สองครับผม เอาขึ้นรถกันเลย วันนี้มีหัวปลีด้วยครับ มีกล้วยด้วย ไปกันต่อครับ กองที่สามแล้วครับผม มีหัวปลีสี่หัว แล้วก็ใบตองหนึ่งหอบ ไปกันต่อเลยครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กองที่สี่ครับผม มีหัวปลี หัวปลีเยอะเลยครับ หัวเบ้อเร่อเลย โอ้ โคตรหนัก กองที่ห้าเสร็จแล้วครับผม ไปกันต่อครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่กองที่หกครับผม มีใบตองหนึ่งหอบ แล้วก็กล้วยครับผม นี่น่าจะเป็นกล้วยของวัวครับ มีอยู่สามเครือ ไปกันต่อครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สุดท้ายแล้วครับผม มีกล้วยสองเครือครับ กลับบ้านไงครับผม